เขายังไม่เคยคุยกับใครเลย เป็นอย่างเงี้ยแล้วตัวจะเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ยังไง แล้วถ้าสมมติว่าเขาไปคุยบ้างอะใจเขาใจเราสิตัว
เนี่ยแล้วตัว
มึงไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิง มึงบอกอยู่ว่ามึงไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิง
เพื่อนเขา
อย่า
ได้เจอเธอมันเหมือนกับฝันไป ก็เธอนั้นดันน่ารักไง เพราะว่าเธอนั้นมันไม่เหมือนใคร อยากจะได้เธอเป็นแฟนฉันต้องทำยังไงเจอเธอมันเหมือน
ทำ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 กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านทุกคนกันด้วย เชี่ย หลอนกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่อง jasmio channel นะครับทุกคนครับกราบสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับมอสคนดีคนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากความหล่อนะครับทุกคนเห็นอะไรนี่ไหมครับนี่มันคือสเก็ตบอร์ดเฮ้ยสเก็ตบอร์ดเฮ้ยสเก็ตบอร์ดถูกแล้วนะครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณร้าน S Project มากๆเลยนะครับที่มอบสเก็ตบอร์ดสุดสวยให้กับผมกับเจียนะครับนี่ครับสองอันนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาแบบขึ้นแบบเด็กบอร์ดแบบหล่อๆนะคะ เนี่ยวะ มาเริ่ม เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ยโอ้โหได้เฉยยังหล่อทุกคนก็ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทิ้งเพจตรงนี้ไว้เลยนะทุกคนนะนี่อย่างเท่อะ โอเคครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับอยู่กับมอสนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมทุกคนครับทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าวันนี้อยู่กับมอสคือวันนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะมาทำคลิปแกล้งเจอีกแล้วนะครับคือคลิปแกล้งเจในวันนี้มันวิเศษมากๆเลยนะครับทุกคนครับเพราะว่าผมจะแกล้งขั้นสุดยอดที่มันแบบมันมีผลกระทบกับ นั่นแหละครับคือวันนี้ผมจะทำเป็น add เฟซแฟนเก่าไปนะเพราะว่าผมก็พูดจริงๆเลยว่าตั้งแต่คบกับเจียมาเนี่ยคือเวลาผมนอนทีไรเนี่ยผมก็จะนึกถึงหน้าแฟนเก่าผมจะคิดถึงแฟนเก่าตลอดเวลานะคือแบบเออมันเป็นด้วยความผูกพันอะไรหลายๆอย่างอะทุกคนคือคบกันมานานเนาะก่อนที่จะมีเจียนะครับคือผมก็ผ่านเรื่องราวอะไรกับแฟนเก่ามาเยอะ เฮ้ยดราม่าเออทุกคนคือวันนี้ผมไม่ได้จะ add เฟซแฟนเก่าไปจริงๆนะคือวันนี้ผมจะสมัครเฟซครับสมัครเฟซปลอมนะแล้วก็ทำเป็นแบบแฟนเก่าผมอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นแบบคุยกันกิ๊กกักกิ๊กกักนะครับผมจากนั้นนะเดี๋ยวผมจะเปิดคอมทิ้งไว้เปิดเฟซทิ้งไว้ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเจียมันต้องมาแบบเฮ้ยตัวอันนี้ใครอะแล้วเราจะมาดูปฏิกิริยาของเจียนะครับว่าถ้าเจียเห็นผม add เฟซแฟนเก่าหรือว่าคุยกับแฟนเก่าขึ้นมาเนี่ยจะทำไงครับแต่ผมอยากจะบอกทุกคนเลยว่าผมไม่เคยมีแฟนนะคือเจียเป็นคนแรกของผมนะครับทุกคนครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับทุกคนครับไปดูคลิปของเรากันเลย let's go โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะผมได้สมัคร Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจียเนี่ยน่าจับไม่ได้ผมเนี่ยได้ทำการโพสต์นะครับเป็นรูปนะผมแต่ว่าผมเนี่ยไปเอารูปของคนอื่นมานะแบบเอาไปเอารูปแบบขาวสวยมวย X Sexy Lady Gaga อะไรเงี้ยมานะครับทุกคนครับแต่ว่า คนคือมันอาจจะมีผลต่อเรื่องของความความรู้สึกนะแต่ว่ามันเป็นการแกล้งนะเพราะว่าเจียก็ทำผมมาเยอะนะทุกคนนะคือผมไปเอารูปสาวสวยมวย X Sexy นะครับแล้วก็ขึ้นชื่อว่าคือแต่ตอนแรกจะตั้งชื่อว่าน้ำน้ำหวานอะทุกคนแต่ว่ามันพิมพ์ผิดนะแปลกลายเป็นน้ำหลานนะกลายเป็นน้ำหลานอะไรอย่างงี้โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเฟซน้ำหลานนะครับทักไปหา Facebook ผมโดยการที่เราจะไม่ add Facebook กันไปนะครับผมเอ้ย add ดีกว่านะครับเพราะว่าเจียจะได้แบบว่าเฮ้ยตัวตัวทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะเออโอเค
ชื่อน้ำหลาน
มันเป็นชื่อชื่อชื่อจีนไง
เหมือนมู่หลาน
เออมู่หลานคล้ายๆแต่นี่จะเป็นน้ำหลานเป็นแบบจีนผสมไทยไงพี่เออจีนผสมไทยอะไรก็เป็นน้ำหลานอะไรเงี้ยนะทุกคนนะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มการเอาเฟซน้ำหลานเนี่ยทักไปหามอสก่อนนะผมเฮ้ย โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำเป็นคุยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะโอเคเดี๋ยวคราวนี้ผมจะเข้า Facebook ผมทิ้งไว้แล้วหลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็จะตั้งกล้องนะครับผมผมจะหาวิธีซ่อนกล้อง GoPro ตรงนี้แล้วก็แถวนี้แหละครับจากนั้นนะครับผมก็จะเข้าไปหลบอยู่ในห้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู reaction กันนะครับว่าพี่เจียนเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเจียจะหัวร้อนไหมหรือว่าเจียจะมีความรู้สึกยังไงนะทุกคนนะก็นั่นแหละครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง jasmio channel กันด้วยนะครับผมให้ไปถึงหนึ่งล้าน subscriber กันด้วยนะครับโอเคไปดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวตอนนี้เรารอเวลาที่เจียจะกลับมานะครับโอเค let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้มันมาแล้วนะอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
พี่มอสอะ
อยู่ในห้องอ่ะ
เที่ยข้างนอกอย่างหนาวอะ
หนาวดิหน้าหนาว
เออโคตรหนาวแล้วมันไม่ทำงานเหรอ
เห็นคุยโทรศัพท์อ่ะ
มันคุยกับใครวะ
ไม่รู้เห็นคุยโทรศัพท์ก็เข้า
โอ้โหใครวะเนี่ยนมใหญ่สัตว์ พี่โอ๊ตเมื่อกี้มอสมันคุยกับใครวะ
ไม่รู้นะใส่หูฟังไม่ได้ฟัง
พี่โอ๊ตใครวะไอ้น้ำหลานเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อะ เพื่อนมันบอก
ใช่เหรอพี่มันไม่มีเพื่อนอย่างนี้นะเคียนมอย่างกับลูกบะเต้า มาคุยกันนะพี่
ใช่เหรอ
เออ
สวยไหม
ดูหน้าสิดาราหนังเอ็กอะ
คนอะไรชื่อน้ำหลาน
เออ ไอ้มอสมันอยู่ในห้องเหรอ
ใช่
ตัว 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 ตัว
เออ
หลับเหรอ
ใช่
คนนั้นคือใครอ่ะ
ไหน
มันชื่อน้ำหลานนั่นน่ะที่ตัวคุยอ่ะในแชทอ่ะ
คนไหนอ่ะเขาหลับอ่ะ
ก็คนที่คุยในแชทเมื่อกี้
ใครคือน้ำหลาน
ก็ไม่รู้ที่นมใหญ่ๆอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่ได้คุยกับใคร
ไม่ได้คุยก็เขาเห็นในแชทคือใคร
เพื่อนน่าจะเพื่อนอ่ะ
เพื่อนเหรอ
ใช่
สมัยไหนไม่เห็นเคยเล่าให้เขาฟังเลย
นานแล้วนานแล้วเขาจำไม่ได้แล้วเพื่อน
แล้วทำไมต้องบอกว่าคิดถึงเหมือนกัน
ก็เพื่อนไงแสดงความคิดถึงให้กันไงแบบเออมีอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวเขาขอหลับก่อน
ทำไมนมใหญ่จัง
มันไปเสริมมามั้งเขาจะไปรู้กับมันเหรอ
เพื่อนสมัยไหนนานแค่ไหนตอนไหนเพื่อนเป็นเพื่อนของใครไอโม่เขารู้จักไหมไอเบรู้จักไหม
สมัย รู้จัก
มาจากไหนเพื่อนคนเนี้ย
โรงเรียน
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนนู่นแหละจำไม่ได้แล้วมันนานแล้ว
อาจจำไม่ได้แล้วคุยกันได้ยังไงแล้วตัวจำได้ยังไงตัวรู้ได้ไงว่าเป็นเพื่อนตัว
เออ เป็นเพื่อนเขานั่นแหละเขา
ตัวจำหน้าได้เหรอ
ทำได้
มันทำอะไรมากมีรูปก่อนศัลยกรรมไหม
ไม่มีเขาหาเฟซไม่เจอหรอก
อ้าวหาเฟซไม่เจอแล้วคุยกันได้ไง
เอ้าก็มาหาเฟซเขาเจอ
เอาดีๆเขาไม่ตลก
เขาก็ไม่ตลกไง
แล้วใครแล้วตัวคุยเหรอคุยทำไม
เอ้าก็เพื่อนทักมาเขาก็ต้องคุยตามภาษาเพื่อนปะตัวจะอะไรเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรเลยนะ
เขาไม่เห็นเคย เขาไม่เห็นเคย
มันเป็นเพื่อนเฉยๆนะตัว
ก็เขายังไม่เคยเห็นมันตัวบอกเลยว่าคือเพื่อนอะ
เนี่ยตัวชอบมาทำอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วตัว
มึงไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิงมึงบอกอยู่ว่ามึงไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิง
เพื่อนเขา
อย่ามึงไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิง
เห็นไหมตัวชอบมาหาเรื่องละตัวแบบ
หาเรื่องอะไร
หาเรื่องตลอดวะไม่อยากคุยแล้ววะ
หาเรื่องอะไรเขามีเหตุผลสุดๆและเขาเข้ามาถามดีๆเนี่ยว่าคือใคร
ก็คือเพื่อนนั่นแหละ
เพื่อนอะไรกูยังไม่เคยเห็นไม่เคยเจอหน้าเลยแล้วตัวก็ไม่เคยพูดออกมาจากปากด้วยว่าตัวมีเพื่อนชื่อน้ำหลานคนหาอะไรชื่อน้ำหลาน
มันเป็นลูกครึ่ง
คืออะไร
ลูกครึ่งจีนแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนจีนหลานนี่มาจากภาษาจีนน้ำนี่คือมาจากภาษาไทยเป็นเลยเป็นน้ำหลาน
贾斯米奥。
แล้วรู้ได้ไงว่าพ่อแม่เขาเป็นคนจีน
ก็ได้
ใคร
มันเป็นลูกครึ่งลูกครึ่งจีนแม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนจีนหลานนี่มาจากภาษาจีนน้ำนี่คือมาจากภาษาไทยเป็นเลยเป็นน้ำหลาน แฟนเก่าเขาเองแหละแฟนเก่าเขาเองแหละแฟนเก่าเขาเองแหละ
อะไรนะแฟนเก่า
ใช่
ใครทักไป
มันทักมา
แล้วตัวคุยทำไม
ก็คิดถึงแหละ อุ้ย
ถึงคิดถึง
เอ้าเขาก็เขาบอกตรงๆแล้วนะ
แต่กวนตีนตัวเอาดีๆตอนไหน
นานแล้ว
ไหนบอกว่าเขาเป็นคนแรก
เขาก็หลอกตัวไปงั้นแหละ
มึงแอบคุยกับผู้หญิงใช่ไหมเขายังไม่เคยคุยกับใครเลยเป็นอย่างเงี้ยแล้วตัวจะเป็นหัวหน้าครอบครัวได้ยังไงแล้วถ้าสมมติว่าเขาไปคุยบ้างอะใจเขาใจเราสิตัว
แต่เขาก็ไม่ได้มีอะไรลึกซึ้งนะเขาไม่ได้ตอบแล้วนะ
ไม่ตอบแล้วบอกคิดถึงกันหามึงเหรอ
ไม่ได้เจอนานก็คิดถึงกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมึงเคยเจอกันเหรอ
เคยอยู่ <laughs> เราเล่นไม่เคยคุย
ทำตัวอย่างเงี้ยอีกละสันดานเจ้าชู้ไม่เลิกมึงอะ
เขาจะชู้ตรงไหนเขาแค่อยากมีเมียเพิ่มอีกคนนึง
ตัวอย่ามากวนตีนดิ
ก็เขาขอดีๆแล้วนะโอเคเขาผิดเขาขอโทษอะ
แล้วตัวคุยทำไมอะมันก็รู้ว่าไม่ดีจะคุยทำไมเนี่ยบอกจะไม่ทำให้เขาเสียใจแล้วไง
โอเคขอโทษแค่รอบเดียวเอง
มึงใช้คำว่าแค่ได้ไงตั้งแต่ตัวคบกับเขามาตัวทำกี่รอบแล้ว
แต่นี่มันเรื่องเขากับนี้กันนานแล้วนะไม่ได้มีอะไรนะ
นานแล้วจะ คุยกันทำไมแล้วเขาล่ะ
แม่เขาจะ add เฟซผู้หญิงไม่ได้เลยเหรอ
แล้วมึงจะ add ทำไมล่ะแล้วกู add เฟซผู้ชายได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ไอ้หาส้มแล้วแสงอะไร
เขาอยากจะ add ไปเฉยๆเห็นนมใหญ่ดี
ในโป่งอ่ะอ่านี่นมเมียมึงใหญ่ปอตรงนั้นนี่ปอมึงจับเนี่ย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 ไหนไม่พอเหรอ
อุ้ยอุ้ย เขาอยากได้สักพันซีซีอ่ะ เออเขาขอโทษเขาขอโทษ
ตัวทำแบบนี้นะ
โอ้ยแล้วตัวจะมาโกรธอะไรเขา
สันดานเดิมๆไม่สิ้นไม่แล้วไม่หายสักที
เขาสวยกว่าเหรอ
คนตื่นใช่ไหม
โอ้ยเจ็บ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 โอ๊ย
เนี่ย เจอกูซ้อมไม่ดีใช่ไหมเนี่ยฮะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
ฮะ สันดานเดิมกูไม่น่าเสียเวลากับคนอย่างมึงเลย
แค่เป็นอดีตนะเขาก็อาจจะแบบวอกแวกไปมั่ง
ตัวเอาจริงๆไหมผัวเก่าเขาทุกๆคนอ่ะก็ทักมาหาเขาเหมือนกันแต่เขาไม่เคยคุยเลยถ้าเขาจะคุยก็แป๊บเดียวอ่ะดีกว่าตัวหลอกกว่าตัวไม่ตั้งเยอะเขาไม่เคยที่จะคุยเลย
จริงเหรอ
เออแล้วที่ตัวนี่แม่งเมียเก่าทักมาผลิตทันหำคุย
เขาทำคลิปแกล้งเฉยๆนะเขาทำคลิปแกล้งเฉยๆนะ Facebook นะเขาสมัครไปดูเมลได้เลย
ดูในไหน
เขาพูดจริงว่าเขาแกล้งเขาทำคลิปแกล้ง
แล้วไง
แต่ตัวเรื่องจริงเหรอ
จริงเขาไม่ได้ล้อเล่น เขาพูดจริงๆตัว ตัวเป็นไร
เขาทำคลิปแกล้งเฉยๆนะ
ก็อันนี้เขาพูดจริงๆ
โอ้เขาขอโทษตัวเขาทำคลิปแกล้งเฉยๆเอาจริงๆ
ก็ ตัวเขาจะโกหกตัวทำไม ตัวจำที่อาจารย์ทักเขาได้ไหมอาจารย์บอกว่ายังไงแฟนเก่าเขาจะกลับมาคืนดีกับเขาไม่ใช่เหรอ
เขาขอเล่นเขาขอโทษเลยเฉย
เนี่ยถ้าตัวเล่นอย่างนี้เขาก็จะไม่เขาก็จะไม่ไว้หน้าตัวเหมือนกันล่ะ
เออ แกล้งเล่นเฉยๆก็ต้องให้แกล้งอย่างนี้อีกแล้วตัวเขาแกล้งเล่นเฉยๆเขาเนี่ยเฟซเขาสมัครเองนี่นี่นี่เขาสมัครเองพูดเล่นก็พูดเล่นก็พูดเล่นแต่เรื่องนั้นไม่เอานะตัวห้ามมีคนอื่นนะ
เขาก็ไม่ได้มีคนอื่นนี่
นี่ไงเขาสมัครเองไง
น้ำหลานเชียงคำ
นี่ เออน้ำหลาน อืมโอเคครับทุกคนครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับคือแบบเออผมจะไม่เล่นเรื่องแฟนเก่าอีกแล้วตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ